นะครับแม่ต้องอยู่ให้ผมตอบแทนก่อนนะครับแม่ ฮัลโหลครับพี่นัท คือตอนนี้แม่ผมป่วยหนักมากเลยครับต้องเข้ารับการผ่าตัดด่วนเลยพี่นัทพอจะมีเงินให้ผมยืม40,000ไหมครับ เดี๋ยวผมจะหาทางคืนให้พี่เองครับ
น็อตลองโทรไปขอโจดูก่อนนะ พี่เองก็ลำบากเหมือนกันน่ะ ตอนนี้พี่ไม่มีปัญญาช่วยหรอก
เออพี่ ฮัลโหลครับพี่โจ คือแม่ผมป่วยหนักอะครับพี่พอจะมีเงินให้ผมยืม40,000ไหมครับ
น็อต พี่เองก็ไม่มีเงินเหมือนกัน จะให้ช่วยแกได้ไง เอางี้ดีไหม แกลองโทรถามตองดู เผื่อตองเขาช่วยแกได้นะ
โอเคครับพี่
ฮัลโหลน็อต
พี่ตองครับตอนนี้ แม่ผมล้มป่วยหนักมากเลยครับต้องเข้ารับการผ่าตัดอะพี่พอจะมีเงินให้ผมยืม40,000หน่อยไหมครับ
อะไรนะแล้วทำไมเพิ่งมาบอกพี่ล่ะแล้วเป็นอะไรมากไหมอะ
เออ จริงๆอะผมก็ไม่อยากรบกวนพี่หรอกนะครับ คือ ตอนเนี้ยแม่ผมป่วยหนักมากเลยครับพี่ถ้าแม่ผมไม่ได้รับเข้าการผ่าตัดอะแม่ผมต้องไม่รอดแน่เลยครับพี่ พี่พอจะมีเงินให้ผมยืมหน่อยไหมอะ40,000อะ เดี๋ยวผมสัญญาเลยครับเดี๋ยวผมจะหาเงินมาคืนพี่ให้ได้ครับ
ไม่เป็นไรนะน็อตพี่พอจะมีเงินเก็บอยู่บ้างอะแล้วเดี๋ยวพี่ไปยืมเพื่อนพี่เพิ่มให้แล้วกัน
จริงเหรอครับพี่ขอบคุณมากเลยนะครับ
เดี๋ยวพี่โอนไปให้ก่อน20,000นะแล้วเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวพี่ช่วยหาให้อีกทีนึง
ครับผมขอบคุณมากเลยครับพี่ ฮัลโหลไมค์คือ พี่มีเรื่องอยากจะรบกวนไมค์หน่อยอ่ะ พี่ไม่มีทางเลือกแล้วจริงๆพอดีตอนเนี้ยแม่พี่ป่วยหนักมากเลยอ่ะต้องเข้ารับการผ่าตัดด่วนเลยแต่ตอนเนี้ยพี่มีเงินไม่พออ่ะ
อะไรนะคะ แล้วแม่พี่ป่วยตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ไปถึงนี้ได้ยังไงคะ
คือ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันช่วงเนี้ยแม่พี่อาการไม่ค่อยดีเลยจนพี่ต้องลางานมาดูแม่พี่ที่โรงพยาบาลตั้ง2-3 วันน่ะแล้วค่าผ่าตัดมาตั้ง40,000แต่ตอนเนี้ยพี่มีแค่20,000เอง จริงๆอ่ะพี่ก็ไม่อยากรบกวนมายหรอกนะแต่พี่ไม่มีทางเลือกจริงๆอ่ะราค่าผ่าตัดมันก็สูงมากด้วยอ่ะพี่จนปัญญาจริงๆอ่ะ
รบกวนอะไรกันเหรอคะพี่น็อต เราสองคนเป็นแฟนกันนะคะ พี่ไม่ต้องห่วงแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวส่วนต่างที่เหลือมายจะลองไปขอพ่อแม่มายให้นะคะ
จริงเหรอมายพี่ขอบคุณมายมากเลยนะ